สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาทำความรู้จักรูปร่างโมเลกุล Ax หก นะครับ ในแอป วี เอส พี อี อาร์ นะครับ โดยรูปร่างโมเลกุลของ Ax หก จะมีแขนโมเลกุลทั้งหมด หก แขนนะครับ พันธะซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวนะครับ มีรูปร่างภาษาอังกฤษชื่อว่า Octahedral นะครับ มีรูปร่างภาษาไทยชื่อว่าทรงแปดหน้านะครับ โดยแต่ละพันธะทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ และรูปร่างโมเลกุลนี้ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะครับ ตัวอย่างของโมเลกุลนี้นะครับ เช่น เอส เอฟ หก นะครับ โดย S จะเป็นอะตอมที่อยู่ตรงกลางนะครับ และ F จะเป็นอะตอมล้อมรอบนะครับ สำหรับการนำเสนอรูปร่างโมเลกุลของ Ax หก ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ